ดูด่วน 3 เหรียญบาทหายากราคาหลักพัน แต่มีวิธีดูวิธีสังเกตอย่างไรว่าเหรียญมีราคาแพงเดี๋ยวมารับชมกันครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับรวมถึงให้ข้อมูลความรู้นะครับเกี่ยวกับ3เหรียญหายากที่มีราคาแพงนะครับราคารับซื้อเนี่ยเรียกได้ว่าสูงถึงหลักพันเลยแต่ทั้ง3เหรียญจะมีข้อมูลอย่างไรต้องมารับชมแบบตั้งใจพร้อมๆกันนะครับ โอเคก่อนอื่นผมขอพูดงี้ก่อนเข้าเรื่องนะครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังข้อมูลก่อนที่คุณจะบอกว่าผมมีหนูมีฉันมีนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันทั้งสองฝ่ายนะครับบางคนเนี่ยบอกว่ามีไอผมก็คิดว่าคุณมีเหรียญหายากพอไปดูปุ๊บมันเป็นเหรียญหาง่ายที่ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อ ซึ่งคุณก็รู้สึกแย่ว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ตังค์ผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะครับที่ผมไม่ได้เหรียญดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยใจเขาใจเรานิดนึงนะครับว่า ต่างคนเนี่ยก็ต่าง เข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่ายดังนั้นเนี่ยคุณดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยส่งมาขายนะครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยรับซื้อเหรียญหายากยอดนิยมบอกไปแล้วนะครับว่าร้านเรารับซื้อแต่เหรียญหายากยอดนิยมดังนั้นอยากให้คุณเนี่ยศึกษาก่อนก็แล้วกันนะครับเราจะได้ไม่ผิดใจกันทั้งคู่เนาะนะครับแล้วก็เราก็จะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่าย นะครับเพราะว่าหลายคนส่งมาเนี่ย มี FC หลายคนที่ดูช่องผมอยู่นิสัยดีนะครับก็โอเคขอบคุณนะครับเพราะว่าหลายคนก็นิสัยดีนะครับแต่บางคนมันก็มี คนที่นิสัยไม่ดีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ป้องกันคนนิสัยไม่ดีก็ดูก่อนนะครับแล้วค่อยส่งมาขายนะครับโอเคเริ่มจากแบบแรกเลยนะครับ เหรียญที่1นะครับเป็นเหรียญ บาทในสมัยรัชกาลที่9เนี่ยแหละนะครับอ่ะดูยังไงนะครับเหรียญ1บาทในสมัยรัชกาลที่9โอ้โหมีเยอะมากมายนะครับดูยังไงว่าเป็นเหรียญที่แพงมาดูพร้อมกันนะครับ เหรียญแรกนะครับคือเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับดูแค่ปีพ.ศ. พอนะครับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆดูว่าเป็น1บาทปี29หรือเปล่านะครับถ้าใช่นะครับเหรียญนี้เนี่ยมีราคาตั้งแต่100บาทไปจนถึงหลักร้อยกลางๆเลยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสวยงามของเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้เนี่ยจะมี2บล็อกนะครับก็คือช่อฟ้าหางสั้นกับช่อฟ้าหางยาวนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ ลองศึกษากันดูนะครับซึ่งเดี๋ยวเรื่องบล็อกเนี่ยเดี๋ยวผมสอนในคลิปถัดๆไปนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วก็ดีนะครับถ้าเป็นบล็อกช่อฟ้าหางสั้นจะมีราคาที่ถูกกว่าช่อฟ้าหางยาวนะครับแต่เหรียญ1บาทปี29เนี่ยผมบอกเลยว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนย้ำนะครับเหรียญแรกให้คุณดูแค่ปีพศ ไม่ต้องดูว่าเสียนตรงเสียนเอียงเสียนเฉียงเสียนกลับนะครับถ้ายิ่งเสียนตรงเนี่ยก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีกนะครับ1บาทปี29คุณดูแค่2จุดพอว่าเอ้ยเหรียญฉันใช่1บาทปี29หลังวัดพระแก้วแบบนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้เหรียญคุณมีราคา นะครับดังนั้นเนี่ยก็สังเกตก่อนนะครับว่าเป็นเหรียญ1บาทปี29หรือเปล่านะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยความหายากเนี่ยก็คือเป็นเหรียญ1บาท แบบนี้เป็นหวังวัดพระแก้วแบบนี้รุ่นแรกในสมัยรัชกาลที่9นั่นเองนะครับ เริ่มต่อมาครับเหรียญที่2ครับเหรียญนี้ต้องตั้งใจดูนิดนึงนะคือใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษนะครับดูนะปึ๊บเป็นเหรียญ1บาทปี35ครับ แต่เพื่อนๆเห็นความพิเศษหรือยังเห็นความพิเศษหรือยังครับเมื่อกี้ผมพลิกแบบไหนครับ ปึ๊บ แบบนี้ครับผม เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเฮ้ยผม บอกความพิเศษแบบการพลิกง่ายๆไปแล้วนะครับแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่ทันเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูอีกที นั่นก็คือเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาท แบบพระเศียรตรงนะครับซึ่งไม่ใช่เหรียญกาญจนานะเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเห็นไหมพระเศียรหันขึ้นเห็นไหมครับพอเราพลิกข้างนะ เห็นไหมครับด้านหน้ากับด้านหลังเป็นเหรียญพระเศียรตรงเหมือนกันซึ่งโดยปกติเนี่ยเหรียญทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับแต่เหรียญนี้กลับเป็นเหรียญพระเศียรตรงดังนั้นเนี่ย เหรียญแบบนี้จึงมีราคานะครับย้ำนะครับต้องไม่ใช่เหรียญ1บาทกาญจนานะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนชอบส่งมานะครับซึ่งไม่ผิดครับเหรียญกาญจนาเป็นพระเศียรตรงอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจนิดนึงว่า เหรียญ1บาทกาญจนาเนี่ยเป็นเหรียญที่ ดั้งเดิมก็เป็นพระเศียรตรงอยู่แล้วจึงไม่ได้มีความหายากอะไรเขาเล่นกันเป็นถุงถุงละเป็นร้อยเหรียญนะครับดังนั้นเนี่ยก็ศึกษาก่อนส่งมาจะได้ไม่ผิดใจแล้วก็ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายนะครับ ต่อมาครับเหรียญสุดท้ายเหรียญที่3ครับ ปึ๊บอันนี้เป็นเหรียญ1บาทปี 2556 นะครับข้อมูลและจำนวนการผลิตเนี่ยสูงถึงหลักพันล้านเหรียญนะครับ เห็นอะไรไหมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรงเหมือนกันนะครับซึ่งเหรียญนี้ผมพูดเลยว่า ไม่ได้หายากเกินไปนะครับคือใช้คำว่าหายากในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้หายากเกินไปเพราะว่าเหรียญนี้ผมเจอจาก FC ทางบ้านบ่อยที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า เหรียญนี้ผลิตสูงถึง 1,000 ล้านเหรียญแน่นอนครับว่าเมื่อมีจำนวนการผลิตสูงจำนวนการผลิตผิดพลาดที่เป็น Error Coin ก็ยิ่งสูงนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญนี้ผมบอกไปแล้วว่า หาง่าย ในบรรดาเหรียญหายากเข้าใจไม่งงนะครับคือมีความหายากในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยผลิตสูงถึง 1,000 ล้านเหรียญดังนั้นเนี่ยเหรียญนี้จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ความแรเนี่ยเรียกว่าน้อยนะครับถ้าจัดระดับความแรเหรียญนี้ให้แค่1ดาวเพราะว่าหาง่ายพบเจอบ่อยดังนั้นราคาของเหรียญนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่แค่หลักร้อยนะครับเพราะว่า สามารถพบเจอได้บ่อยทุกวันนี้เรียกได้ว่าเพจผมเนี่ยเหรียญหายากระดับ1ดาวเนี่ยเจอเหรียญนี้บ่อยบ่อยมากนะครับก็เลยราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่3เหรียญเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าราคารวมๆกันเนี่ยสูงถึงหลักพันนะครับถ้าสภาพสวยๆและก็ไม่ผ่านการใช้งานนะก็ เล่นเหรียญเนี่ยมันจะต้องมีสภาพนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่เข้าใจบอกเฮ้ยพี่ไหนบอกหลักพันคือถ้าหลักพันเนี่ย3เหรียญรวมกันคือต้อง3เหรียญรวมกันแล้วก็สภาพสวยๆนะครับเหมือนเราซื้อของแบรนด์เนมเลยก็คือสมมุติของในตลาด แบรนด์เนมเนี่ยราคา 1,000 บาทแต่ว่าถ้าเป็นของมือสองเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครซื้อ 1,000 ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเหรียญถ้าสภาพสวยไม่ผ่านการใช้งานหรือใช้งานน้อยมากๆเนี่ยก็จะมีราคาที่แพงกว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเยอะนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลดูนะครับแล้วค่อยส่งมาขายคุณมีของหายากเมื่อไหร่ร้านเรายินดีต้อนรับเสมอนะครับหรือใครจะสอบถามไปข้อมูลความรู้เดี๋ยวผมมาตอบให้ไปถามที่เพจนะครับลิงก์อยู่ทางด้านล่างโอเคขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็การรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับสวัสดีครับ